เหรียญรุ่นพินัยกรรม พิธีการถวายเพลิง สรีระธาตุขันธ์ พระเทพวิทยาคม หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ พระมหาเถระผู้สร้างคุณูปการต่อประเทศชาติ บ้านเมืองอย่างอเนกอนันต์ ได้มอบมรดกอันทรงคุณค่า ทางวัฒนธรรม คุณธรรม และจริยธรรม ไว้เป็นต้นแบบแก่ศิษยานุศิษย์ทุกหมู่เหล่า ด้วยอานุภาพ บุพการี และเมตตาธรรม อันเป็นพินัยกรรมที่ท่านมอบไว้ให้ จึงได้มีมติให้สร้างเหรียญที่ระลึก โดยใช้ชื่อรุ่นว่าพินัยกรรม ในพิธีการถวายเพลิงสรีระธาตุขันธ์ของพระเทพวิทยาคม วัดบ้านไร่ปลุกเสกเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นพินัยกรรม ที่ศาลาการเปรียญวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา พระราชสีมาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัด เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และว่าที่ร้อยตรีนิรันดร์ ดุจจานุทัศน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ร่วมประกอบพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ รุ่นพินัยกรรม เป็นที่ระลึกในพิธีถวายเพลิงสรีระสังขารของพระเทพวิทยาคม โดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอีก 5 รูปร่วมปลุกเสก อาทิเช่น พระครูอนุวัฒน์ชินวงศ์ หรือหลวงพ่อจ้อย ชินวังโส เจ้าคณะอำเภอโนนไทย พระครูวิสุทธิ์วิทยาคม หรือหลวงพ่อทอง สุทธสีโร วัดบ้านไร่ ซึ่งทั้งสองรูปนี้ถือว่าเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณ และใช้เวลานานกว่า 2 ชั่วโมง จึงจะแล้วเสร็จ ขณะเดียวกัน นายสวน หรือมหาสวน ชินโกสี ประธานชมรมพระเครื่องเมืองย่าโม ผู้ประสานงานจัดสร้างเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นพินัยกรรม เปิดเผยว่าการสร้างเหรียญในครั้งนี้ได้รวบรวมเงินจากคณะศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อคูณ ที่จัดขึ้นเพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ที่เดินทางมาร่วมงานพิธีวางดอกไม้จันทน์ในวันที่ 29 มกราคม 2562 ทั้งนี้การจัดสร้างมีจำนวนทั้งสิ้น 84,000 เหรียญ และคาดว่าเพียงพอต่อการแจกจ่ายให้กับผู้ที่ร่วมงาน สวัสดีครับ ท่านสาธุชนทุกท่านนะครับผมก็ขออนุญาต ดำเนินการพาส่องอีกแล้วกันนะครับ เนื่องด้วยว่าเมื่อวานนี้ผมไปวัดบ้านไร่มานะ แล้วก็เลย เยี่ยมชมวัดนะฮะแล้วก็เห็นว่ามีเหรียญรุ่นหนึ่งนะจะไปประมูลกับเขานี่ก็คงไม่รู้จะทันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็เลยไปดูที่วัดบ้านไร่แหละไป ได้เข้าไป เยี่ยมเยียนสถานที่นะสวยงามดีนะ แล้วก็ได้เห็นสระน้ำที่ ยิ่งใหญ่ของหลวงพ่อคูณเนี่ยนะสุดยอดเลยนะ เนี่ยก็เอามาส่องกันนะครับเป็นเหรียญนะรุ่นพินัยกรรมนะครับหลายๆท่านก็มีแล้วนะผมเพิ่งมีเม้นหนึ่งเขียนมาเมื่อคืนนี้ว่าทำไมผมไม่พาส่องเหรียญรุ่นนี้เพราะว่าผมยังไม่มีไง ถ้าผมมีแล้วนี่ผมก็จะรีบนำมาส่องนะครับ ก็เป็นเหรียญรุ่นพินัยกรรมนะครับได้ดำเนินการจัดสร้างนะวัตถุมงคลเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเนี่ยพิธีการถวายเพลิงสรีระธาตุขันธ์พระเทพวิทยาคมนะครับมีการ ปลุกเสกกันพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2561 นะครับณอุโบสถวัดบ้านไร่นะครับมีพระเกจิอาจารย์ดัง นั่งปลกอธิษฐานจิตก็ประมาณว่าหลวงพ่อคูณวัดบัลลังก์นะครับแล้วก็หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่หลวงพ่อจอยวัดโนนไทย หลวงปู่จื้อวัดเขาตาเงาะนะครับนะฮะ ก็นี่ละ ข้างหลังนี่ก็เป็นถุงของวัดบ้านไร่นะลองโทรไปถามกันแล้วกันนะ ก็ เห็นเขาขายกันในเว็บไซต์ก็199นะแต่ไปที่วัดที่300 บาทนะอันนี้ ตู้วัดนะ300 บาทลองโทรไปถามเขา ว่าเขาจะมีจัดส่งหรือเปล่านะ เนี่ย นี่เบอร์โทรนะครับ ขออนุญาตนำถุงออกก่อน ว่าแสงมันจะได้แบบว่านวลตาหน่อยสีขาวมันกระทบ สะท้อนมาแล้ว เดี๋ยวดูแล้วไม่ค่อยสบายตาเนี่ย นี่ นะฮะ วัตถุประสงค์ก็เพื่อมอบให้กับ ผู้ที่ ร่วมงานถวายดอกไม้จันทร์ที่วัดบ้านไร่นะครับในวันพระราชทานเพลิงวันที่ 29 มกราคมนะฮะ 2562 เนี่ยแหละครับ แล้วก็เพื่อให้ญาติโยมนะ ได้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลและรำลึกถึง หลวงพ่อคูณเพื่อเป็นสิริมงคล แล้วก็ สนับสนุนการกุศลกิจกรรมพระศาสนาเช่นการถวายทุนการศึกษาพระภิกษุสามเณรนะครับ ก็ นี่หน้ากล่อง มองเห็นไหมเนี่ย ไม่ค่อยเห็นนะ มันสะท้อนสะท้อนยังไงไม่รู้ นี่ 6วัดบ้านไร่2562นะ หลังกล่องก็ไม่มีอะไร เป็นกล่องที่ไม่ได้มี ตราบริษัทพลาสติกนะ แล้วก็จากการที่ได้มาเนี่ย มี2ลักษณะนะเป็น ลมดำ ลมมันปู ลมออกน้ำตาลน้ำตาลมันปูนะนี่ลมดำ ก็มีอยู่หลายรุ่นเหมือนกันนะหลังที่ท่านมรณภาพไปทางวัดก็จัดสร้างงานอะไรต่ออะไร หลังจากที่ท่านมรณภาพนะ อันนี้เป็นลมดำนะ เห็นว่า 84,000 เหรียญนะครับในการจัดสร้างนะ เดี๋ยวค่อยส่องนะดูเพลินๆไปก่อน มีตาเนี่ย ทพว พระเทพวิทยาคมนะพทว พระเทพวิทยาคมน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็มีหมายเลขนะนี่ วันที่ผมเดินทางไปเนี่ย คนไม่เยอะหรอกนะคน ถ้าจะให้บอกแล้วก็ค่อนข้างจะเงียบเหงาอะหรือว่าผมไปตอนเย็นก็ไม่รู้นะเพราะว่ากว่าจะขับรถไปถึงนี่ก็โอ้โหสาหัสเหมือนกันอะ5 ชั่วโมง เกือบ5 ชั่วโมงได้อะ เพราะว่ารถติดอย่างมากเลยนะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย ก่อนที่ จะไปถึง บางปะอินแถวๆนั้นนะมีรถพลิกคว่ำอยู่ รถทัวร์พลิกคว่ำนะมีการขนย้าย รถที่ สภาพพลิกคว่ำอยู่อะ ก็เลยทำให้รถติดเป็นอย่างมากนะแต่หลังจากนั้นก็ ผ่านไปได้ด้วยดีนะ เจาะประมาณนี้นะผมไม่รู้ว่าของเก๊นี่มีแล้วหรือยังนะ เพราะว่ามีข่าวมาตั้งแต่ปี 61 แล้วอะ26 ธันวา 61 แล้วก็มีพิธีแจกกันก็วันที่เท่าไหร่ 29 นะแจกจำหน่ายจ่ายแจกเห็นว่า มีเปิดกันก่อนหน้านั้นก็มี มีให้จองกันก่อนหน้านั้นก็มีนะทางเว็บอะไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรนะตอนนั้นก็ราคาก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมาย นะ ก็มีพิธีนะครับ ที่ดีอะนะเป็นพิธีใหญ่นะมี อะไร หลวงพ่อกันหา สุขกาโมนะครับประธานจุดเทียนชัยแล้วก็พระราชสีมาภรณ์ประธานดับเทียนชัยนะครับ ก็ หลายๆท่านนะไปเมื่อหลาย เป็นหลายสิบปีอ่ะ20กว่าปีขึ้นน่ะ เมื่อวานนี้ผมเจอ เขาบอกว่ามาตั้งแต่ยังไม่มีพิพิธภัณฑ์ไม่มีโอ้ไม่มีอะไรเลยมาตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลยเขามาอีกทีนี่ก็ อย่างว่าผิดหูผิดตานะ นี่เลขเยอะเลยเห็นไหม อันนี้จากตู้ในวัดนะ300 บาทเนี่ย <coughs> ก็หนุ่ย ประมาณนั้นนะ แต่ผมเห็นเขาเคาะกันก็200กว่าบาทนะหาตามที่ เพจที่ผมเข้าไปชมอ่ะ นี่ รอยนิ้วมือมีให้เห็นนะครับ นี่หมายเลขก็ใช้ตัวฟอนต์นี้ นะ แล้วก็หน้าตาหลวงพ่อคูณก็ประมาณนี้ นะจมูกดุ้งหน่อยหนึ่ง เล็บดำเลยไม่ เนี่ย นี่ครับ แล้วก็โค้ด เนี่ยเดี๋ยวขยายโค้ดหน่อย ตอกลึกเลยนะอันนี้ ตอกแบบเน้นน่ะเน้น ดูนี่ตรงสังคตินี่ปลายแหลมนี่นะเป็นแบบเป็นชั้นๆนะ ส่วนเส้นวิ่งเส้นอะไรเงี้ยไม่เห็นนะไม่ค่อยเยอะอย่างที่รูปที่เขา ประชาสัมพันธ์ น่าจะมีหลายบล็อกอ่ะน่าจะมี2บล็อกขึ้นอ่ะผมว่านะ 84,000 องค์เนี่ย แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า จะสร้างเนื้ออะไรบ้างเพราะว่าไม่ได้ข่าวอะไรมากมายนะผมก็เพิ่งมาได้ข่าวตอนที่ มีพิธีพระราชทานเพลิงเนี่ยแหละ นี่ ได้มา3เหรียญนี่ก็บล็อกเดียวกันหมดนะ นี่ความชัดเนี่ยเส้นริมผิวริมฝีปาก แล้วก็ ในตาหลวงพ่อนะ ตรงกลาง ดั้ง นะจะเป็น อย่างเงี้ย นี่ ดูอีกเหรียญแล้วกัน อันนี้นะครับเป็น ออกลมดำลมดำหน่อย โอ้ยเลขอะไรเนี่ย ไม่ได้ดูเลยนะตอนที่เขาให้มาเนี่ย8842อันนี้จมูกก็โอเคไม่ดุ้งอ่ะ นี่ ผมก็ยังไม่ได้ส่องไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ยมันก็มาดูแบบคร่าวๆนะ นี่ หูเขาเจาะ อย่างเนี้ย แล้วก็ตัว รายละเอียดข้างบนนี้ก็คมชัดนะคมชัดลึก ตัวหนังสือก็เป็นสันนะเป็น มุมเป็นเหลี่ยม นะแล้วก็เนี่ย บน ข้างบน ศีรษะท่านน่ะนี่ก็จะมีแบบ ป้านๆหน่อยนึงอ่ะ ออกมุมๆหน่อยอ่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะ ไม่มีเส้นอะไรให้เป็นที่สังเกต หมายเลขก็ประมาณนี้นะครับตัวหนังสือก็ประมาณนี้ พวกเส้นสันบน ริ้วจีวรนี่ก็ เนี่ย คมอยู่นะ สันก็คมๆประมาณนี้แหละครับ ให้ชมกันจะบอกอะไรมากก็ไม่ได้นะเพราะว่า ก็เพิ่งได้มานะแล้วก็ไม่รู้ว่า มีกี่บล็อกด้วยนะแต่ว่าที่รู้ก็ 84,000 เหรียญนะมีการแจกกันนะเห็นว่า ผู้ที่อยู่ตั้งแต่วางดอกไม้จันทน์จนถึงเสร็จพิธีก็จะได้แจกนะ บางคนได้ก็บางคนได้บางคนก็ไม่ได้นะเห็น มีคนบอกมา ผมได้มาอีกเหรียญเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นเหรียญที่แปลกอะนะได้มาหน้าวัดไม่ได้มาในวัดหรอกเป็นป้าที่เขา ขายของ อยู่หน้าวัดอะขายไอ้ เหรียญอะไรพวกนี้แหละขายเหรียญขาย อะไรเงี้ยรุ่นทำเทียมอะ รุ่นไม่ทำแท้นะ แต่ว่าเหรียญนี่ก็ดูดีอ่ะเดี๋ยวผมเอาทำอีกคลิปแล้วกันนะแต่ว่าตอกโค้ดตอกอะไรเงี้ย มันดูแบบแปลกๆอ่ะ เดี๋ยวมาให้พิจารณาอีกคลิปแล้วกันนะ นี่ พวกเส้นบนผิวเหรียญนี่ ก็มองยากหน่อยอ่ะเป็นรมดำอ่ะ ดูโค้ดอ่ะ อันนี้ตอกแบบ เกือบจะ เบาอีกข้างหนึ่งอ่ะ มุมของโค้ดที่วางอ่ะนะ ก็ดูแล้วไม่ลึกเสมอกันนะอันนี้ เส้นสันบนมุมปากบนริมฝีปากนี่ก็คมชัดนะครับแล้วก็มุมลึกเข้าไปใน มุมปากอ่ะ ดูลึกดี นี่น่าจะเป็น เส้นๆนะเส้นที่ไว้ดู ไว้พิจารณากัน เม็ดเนี่ย อีกเหรียญหนึ่ง ลักษณะเจาะแบบว่า เจาะไม่เต็มวงอ่ะ จะเหลือไว้นิดนึงนะทั้งสามเหรียญนะนี่อันนี้อีกเหรียญหนึ่ง นี่ แต่อีกเหรียญหนึ่งที่ได้มาเนี่ย เดี๋ยวค่อยดูอีกคลิปแล้วกัน เนี่ย ก็จะแปลกกว่าเขา เนี่ยโค้ดเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นการตอกแรงกับตอกไม่แรง ก็จะมีมุมตรงเนี้ยเหมือนกันนะบน ศีรษะหลวงพ่อคูณเนี่ย นี่อันนี้ไม่มีเม็ดในตาทั้งหมดนะ เลข9นะเลข9สวยงามดี นะ8849นี่ มีเส้นสองเส้นเนี่ยที่วิ่งจะไปหาใบหูเนี่ย
ใบหูเนี่ยขอบขอบ นะ ดูด้านหลังกันบ้างละกันนะครับ นี่ มีปิ้นๆหน่อยนะ แล้วก็ดูแบบว่า ธรรมชาติอะ การเก็บงานเนี่ยแบบนี้ คมอ่ะตัวหนังสือนะ ตัวหนังสือคม เนี่ยข้างบนก็เขียนชัดเจนนะที่ระลึก พิธีการถวายเพลิง สรีระธาตุขันธ์ พระเทพวิทยาคม ข้างล่างก็เป็น 29 มกราคม 2562 ก็ไม่มี โค้ดอะไรด้านหลังนะแต่มีเม็ดเนี้ยอยู่ ดูก่อน เหรียญอื่นมีไหม ตรง นี่ไงเหรียญอื่นก็มีนะ เนี่ย เม็ดเนี่ย อีกเหรียญนะ มันปูอ่ะ ก็มีนะอันนี้ชัดเจนกว่า อันนี้จะเห็นชัดกว่า ก็ส่องกันคร่าวๆนะฮะ ก็สรุปแล้วก็เหมือนกันนะครับทั้ง3เหรียญนะ ยังไม่ได้เจอบล็อกอื่นนะบล็อกอื่นใดที่ผิดแผกไปกว่านี้นะแต่ว่าผมว่าน่าจะมี อีกบล็อกอ่ะคงไม่ได้สร้างแค่บล็อกเดียวอ่ะแบบไม่ใช่บล็อกเสริมนะหมายถึงว่าบล็อกที่ไว้กัน บล็อกแตกบล็อกชำรุดอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็เนี่ย สนใจก็ลองสอบถามโทรไปดูนะที่วัดบ้านไร่ด้านหลังก็ ไม่มีอะไรผิดแผก ไปกว่ากันนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านแล้วกันนะครับที่อุตส่าห์สละเวลาคลิกกันเข้ามารับชมนะครับ ขอ ผลบุญที่ได้ทำมานะครับใน วันที่ไป เยี่ยมเยียนวัดบ้านไร่นะครับก็ส่งผลบุญให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปเท่าเทียมกันทุกคนนะครับที่คลิกกันเข้ามารับชมนะครับที่คอมเมนต์ ให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ